สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้ผมจะมาเล่าถึงความซวยของผมให้ฟังกันนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องซวยนะครับ ก็มาดูเรื่องที่มันดีๆก่อนละกันนะครับ สำหรับเรื่องดีๆวันนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมทอยลูกเต๋าอันนี้นะฮะ อ่าปกติแล้วนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยถ้าเกิดเราทำคะแนนได้จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ เราจะได้กล่องเลือก อ่าเลือก skin ของตัวละครเนี่ยหนึ่งกล่องนะฮะซึ่งในกล่องเนี้ยมันก็จะมีตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ เอาต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่เป็นตัวธรรมดากับตัว limited นะฮะตัวซ้ายเนี่ยก็จะเป็นชุดของเอล็อกเกอร์นะครับซึ่งแน่นอนไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ตัวกลางก็จะเป็นชุดขององครักษ์นะครับ แล้วก็ตัวขวาสุดเนี่ยเป็นชุดของ Lady สันนรกนะครับซึ่ง Lady สันนรกเนี่ยมันมีภาษีในการกดมากกว่าสองตัวซ้ายนะฮะผมก็เลยแลกเจ้าชุดของ Lady สันนรกมานะผมชอบ Lady อยู่แล้วด้วย อนาคตอาจจะปั้น Lady สันนรกให้ขึ้น อี เอ็กซ์ นะครับเพราะว่ามีชุดแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าผมอะเวลาเล่นกิจกรรมทอยลูกเต๋านะครับแล้วมันมีอ่ากล่องเลือกชุด costume ที่มีชุดของ Lady เนี่ย คะแนนผมอะไม่เคยได้ถึงหนึ่งร้อยแบบ อ่าไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับ มีรอบนี้นะครับที่คะแนนผมเนี่ยเล่นมาจนถึงเกือบวันสุดท้ายอะคะแนนผมได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วไอ้เจ้า แต้มแต้มใหญ่นะครับที่อยู่ด้านบนเนี่ย มันได้ทั้งหมดยี่สิบแปดแต้ม ผมก็เลยเอ้าถ้าเกิดยี่สิบแปดแต้มผมก็เลยยอมใช้เพชรม่วงนะครับซื้อ ซื้อเจ้าอ่า อันนี้นะฮะ ไอ้ สองพันห้าร้อย เพชรม่วงนะครับที่ผมซื้อวันนี้นะ ส่วนไอ้สองอันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอ่ะ ก็ซื้อชุดไอ้ สองพันห้าร้อย เพชรม่วงอันนี้เพื่อที่จะเอาลูกเต๋าไปทอย แล้ว โชคดีตรงที่ว่าทอยแล้วมันไปลงไอ้ยี่สิบแปดแต้มพอดีนะครับแต้มผมมันก็เลยขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนี้ตอนเช้านะครับ Lady นี่ ง่ายๆนี่ฮะ ชุดสวย สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับชุดนี้คือผมอยากได้ชุดนี้มากครับตอนที่ Lady มาใหม่ๆนะครับ เนี่ยชุดนี้คือแบบ สวยมากเบิ่มๆด้วยนะเนี่ยบอกเลย นี่ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องซวยของผมละกันนะครับ สำหรับเรื่องซวยของผมเนี่ยอันแรกเลยนะครับนี่ อ่าตู้กาชาของดันเต้นะครับผมอะเหลืออยู่เนี่ยประมาณนี้แหละแปดสิบแปด แปดสิบแปดโลนะครับซึ่งไอ้เจ้าตู้เนโรอันนี้ผมกดอ่าแล้วหลุดเลทนะครับได้ ได้เลดี้แม่มดน้ำแข็งมั้ง ก็ เป็นรอบการันตี แล้วผมก็พยายามหาเพชรหาตั๋วผมได้ตั๋วมาประมาณสิบห้า สิบห้า ใบนะครับ แล้วก็เพชรอยู่ประมาณ อ่า สามพันหกร้อย นะครับ ผมก็มากดลดโลที่ตู้ดันเต้ ตอน ตอนที่ผมกดคาไว้คือผมคาไว้ที่ step สามนะครับ เท่ากับว่าผมจะสามารถลดโลได้ สามสิบ โลนะครับ ก็จะเหลือ ห้าสิบ ห้าสิบแปด โล หรือไม่ก็ ห้าสิบเก้า โลเนี่ยแหละ จังหวะครับ ผมกด step สาม ไม่มีอะไร step สี่ ไม่มีอะไร step ห้า เสือกออกครับ ชิปหายแล้ว แล้วเป็นรอบการันตีด้วย คือยังไงก็ได้ตัวแน่ๆครับ เนี่ย นี่ฮะ <laughs> ยังไงก็ได้ตัวแน่ๆ เพราะมันเป็นรอบการันตี ทีนี้นะครับ ถ้าผมกลับไปกดตู้เนโรอีก ตอนเนี้ยเนโรไม่การันตีแล้วนะครับ คือมีโอกาสหลุด rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือผมกล้า confirm ได้เลย เพราะว่าผมเคย อ่า ตอนแรกอ่ะ ผมเคยเห็นคนอื่นบอกว่าหลุด rate ตู้เดิมอ่ะ สองรอบ เออ แต่แล้วผมก็มาสัมผัสเองว่า เฮ้ย แม่งจริงว่ะ ไอ้รอบการันตีของเนโรเนี่ย ไปกดตู้อื่นแล้วมันออก พอออกหน้าตู้ปุ๊บ ไอ้ตู้ที่เราจะกดเนี่ย การันตีหายครับ ต้อง ต้องวัดดวงใหม่ ทีนี้ผมก็เลยบอกว่า ชิปหายแล้ว ถ้าเกิดมากดใหม่ อาจจะหลุด rate เหมือนเดิมก็ได้ เพราะช่วงนี้ผมเห็นหลุด rate รัวๆเลย ผมก็เลยคิดแผนว่า อ่ะ เดี๋ยวผมมาเติมไอ้นี่ก็ได้ เนี่ย ไหนว่า อ้าว อยู่ไหนวะ อ้าว นี่นี่นี่ เติมเงินต่อเนื่อง เติมเงินวันละ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็รับเศษ ห้าเศษทุกวันนะฮะ ผมก็กะว่าจะกด อ่า กดเศษเนี่ย ให้ถึง สี่สิบ อัน เพราะว่าถ้าเกิดเล่นตามในเรื่องมันจะได้เศษอีก สิบ อัน เราหาเพิ่มแค่อีก สี่สิบ อันนะครับ ทีนี้ผมก็เลยบอกว่า เออ ไหนๆก็ต้องใช้วิธีนี้ละ ก็คือเนี่ยเติม สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อเอาเศษนะครับ ผมก็เลยไปคำนวณไอ้นี่ครับ นี่ Devil Token ทางมุมขวาบน ทีนี้ผมก็คำนวณแล้ว ไอ้ชุดพวกนี้ ถ้าเกิดเราจะซื้อไอ้ที่เป็น สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ย มันจะใช้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Devil Token เท่ากับว่าถ้าเราจะเติม อ่า สามร้อยเจ็ดสิบเก้า แปด วัน จริงๆผมคิดไว้ สิบ วันนะครับ ตอนแรกอะ ผมคิดไว้ สิบ วัน ก็จะใช้ Devil Token อยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน Devil Token ผมก็เลยไปกดแพ็คใหญ่ของ Devil ไม่ถึงแพ็คใหญ่สิ แพ็คกลางของ Devil Token มาก่อนก็คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Devil Token และทีนี้ความซวยมาแล้วครับ มาเยือน ไอ้เรื่องเนี้ยผมไม่รู้จริงๆนะครับ ผมเพิ่งจะมารู้ด้วยการที่กดด้วยตัวเอง แต่ว่าสมาชิกเพื่อนๆท่านอื่นอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้นะครับ แต่ผมไม่รู้จริงๆ ชิปหายแล้ว เรามาดูที่หัวข้อไอ้เกมลูกเต๋านี่แหละอะ ทีเนี้ยผมซื้อไอ้เกมลูกเต๋า อ่า ผมซื้อแพ็คไหนว่า เอ๊ผมเดี๋ยวผมดูก่อนนะแป๊บนึงนะ อ๋อไอไอแพ็คที่ผมซื้ออ่ะ มันมันเป็นแพ็คนี้ครับเพราะว่ามัน re-one มาแล้ว เนี่ยมัน re-one มัน re-one ไปแล้วนะครับ ใช่ใช่ใช่เนี่ย ก็คือสามเจ็ดเก้า ที่มันได้เพชรม่วงกับอ่าเพชรเหลือง ทีนี้พอผมซื้อปุ๊บแล้วชำระด้วย Devil Token นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปรากฏว่า ไม่ได้ครับชิป อันนี้ชิปหายของจริงละ เติมเงินต่อเนื่องอ่ะไอ้ตรงเนี้ยไม่ขึ้นครับผมก็เลยเอ๊ะ ทำไมไม่ขึ้นวะ หรือว่า หน่วยของ Devil Token มันไม่พอหรือเปล่าอ่ะ ผมก็เลยมาที่เกมลูกเต๋า แล้วก็มาซื้อนี่นี่มาซื้อไอ้แพ็คนี้ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทกับไอ้เก้าสิบเก้า Devil Token อันนี้ผมซื้อสองอัน แล้วผมก็กลับไปดูใหม่ ปรากฏว่าไม่ได้จ้า เฮ้ยกลายเป็นว่าผมเสียเงิน สองพันแปดร้อย บาทไปฟรีๆผมได้มาแค่รอบเดียวก็คืออันแรกนี่อันนี้อันอันที่ติ๊กเครื่องหมายถูกอันเนี้ยคือรอบที่ผมซื้อ Devil Token หน้าเว็บในราคา สองพันแปดร้อย บาทเนี่ยผมได้แค่อันนี้อันเดียว แล้วผมเอา Devil Token มากด แพ็คอื่นเพื่อที่จะเอาอันที่สองต่อไปอ่ะไม่ได้กลายเป็นว่าการที่จะ การที่จะได้อ่ากิจกรรมอันนี้เนี่ยเราจะต้องซื้อเป็นเงินเท่านั้นอันนี้คือความรู้ของผมอันใหม่เลยเล่นมาสองปีไม่เคยผมไม่เคยใช้ Devil Token นะปกติแล้วอ่ะผมจะ อ่ากดกดแบบกดผ่านบัตรตัดบัตรเอยหรือไม่ก็หักผ่าน True Money เป็นเงินสดไปเลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้พอเห็นว่าอ่า Devil Token อ่ะ มันมันถูกกว่ามันประหยัดกว่าผมก็เลย ไป ไปซื้อ Devil Token แทนนะครับแล้วก็มาทำแบบที่ผมคิดไว้ปรากฏว่าใช้ไม่ได้จ้ะ น้ำตาจะไหลเลยทีนี้ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ คำนวณใหม่แล้วนะครับก็คือถ้าเกิดอ่าผมอะไม่เอาเงินไปแต่งรถนะครับที่ผมมีตอนกิจกรรม กิจกรรมคริสต์มาสไว้เนี่ยผมก็จะ มาเติมไอ้สามร้อยเจ็ดสิบเก้าเนี่ยทั้งหมดแปดวันนะครับ เพราะว่า เนื้อเรื่องมันมีสิบอันอยู่แล้วเราก็เติมแค่แปดวันจะได้สี่สิบอันก็จะปลดล็อกเป็นขั้น อี เอ็กซ์ พอดีนะครับ แปดวันจะอยู่ที่ สามพันสามสิบสอง บาทผมก็เลยโอเคนะครับอย่างน้อยๆมันก็ ยังอยู่ในงบที่ผมตั้งไว้นะถ้าไปบวกกับอีก สองพันแปดร้อย อ่ะก็ก็คือ โอ้ยเชี่ยมันก็ ห้าพันแปดร้อย นี่หว่า ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะแต่ก็เอาเหอะมันมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับมันเป็นวิธีที่ จะทำให้เราเนี่ยลดความเสี่ยงแล้วก็ประหยัดเงินที่สุดนะครับ ผมก็กะว่า อ่า ถ้าเกิดผมซื้อแพ็คพวกนี้นะครับ ก็คือเนี่ย ซุปเปอร์คุ้ม สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ผมได้เพชรได้อะไรพวกนี้เนี่ย ผมก็จะเอาทรัพยากรพวกนี้นะครับ ไปรอกดตู้อาวุธแทน เพราะว่าอาวุธผมเนี่ยมันยังแค่หนึ่งดาวนะครับ ผมยังต้องหาอาวุธอีกสามชิ้นนะครับ แล้วเนี่ย เอ่อ เป็นรอบหลุดเลทด้วย แล้วก็ เก้าสิบโลแบบเต็มๆเลยนะครับ ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ผมดองไว้ก่อน เพราะว่าผมคาดการณ์ว่ากิจกรรม อาทิตย์นี้ที่กำลังจะมานะครับ น่าจะเป็นกิจกรรมครบรอบสองปีนะครับ เดี๋ยวรอดูว่า ไอ้กิจกรรมครบรอบสองปีเนี่ยมันมีอะไรน่าเติมบ้างนะครับ แต่ผมก็จะพยายามเติมให้เป็นเพชรนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเพชรม่วงหรือว่าเพชรเหลือง หรือว่าเป็นเติมแล้วได้ตั๋วตู้อาวุธพวกนี้ ผมก็จะเติม เติม เติมเพื่อกดอาวุธโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวละครผมเนี่ยมัน สาม เอส บวกแล้วนะครับ ก็คือรอ รอแค่เติมรายวันให้ครบ แปด วัน ผมก็ขึ้น อี เอ็กซ์ แล้วนะครับ เนี่ย แน่นอนว่า ตอนแรกผมกะว่าจะเอาชุด ไอชุด limited ของมันอะแต่พอ ดูไปดูมาแล้วผมชอบชุดอันนี้มากกว่า ชุดย้อมแมวมันเนี่ย ชุดย้อมแมว อ่ะ แฟชั่น นี่นี่แฟชั่นนี่ อ่ะ ผมกลายเป็นว่าผมกลับชอบชุด ชุดนี้มากกว่านะ สีชุดเนี้ย ดูเท่ดี แต่ว่าชุดนี้ผมรู้สึกเฉยๆอะ แต่บางคนก็อาจจะชอบ ชอบไม่เหมือนกันนะครับ ความชอบของคนเรานะครับ ผมรู้สึกว่าชุดนี้มัน มันดูคล้ายๆกันกับชุดดั้งเดิมมันเนี่ยแหละ แต่แค่ว่าปกมันหนาขึ้นแล้วก็มีออร่านะครับ เนี่ย ผมก็เลยโอเค เราพอใจที่ชุดนี้นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากได้อีกอันนึงครับ คือ skin อาวุธไว้เพื่อนทุกคนฮะ ขออภัยนะครับ นี่ฮะ skin อาวุธแบบ นี่รูปลักษณ์ เนี่ย อันนี้ผมอยากได้มาก อันนี้คือโคตรเท่ครับทุกคน เนี่ย skin ที่ได้จากการปลดสี่ดาวผมเฉยๆนะ อันเนี้ย เฉยๆมาก ส่วนอันนี้ อันนี้ก็คือแบบ ธรรมดามาก แน่นอนว่ามันเป็นดาบประจำตัวของเนโรอยู่แล้วนะครับ แต่ผมอยากได้เล่มนี้ เนี่ย คือเล่มนี้มันสำหรับผมคือมันเท่มาก ผมอยากได้มากเลยอันเนี้ย เนี่ย Scarlet Queen True นะครับ ส่วนนี้เป็นราชินีคริมสัน เนี่ย ผมอยากได้ Scarlet มากเลย ตอนนี้ผมลองหาทุกสิ่งทุกอย่างใน ในเกมปัจจุบันละ อันเนี้ยยังไม่ ไม่เห็นนะครับ ผมเดาว่า มันอาจจะเอามา ในกิจกรรม เนี่ยที่จะถึงนี้หรือเปล่า ก็หวังว่ามันจะเอาเข้ามานะ ถ้าเอาเข้ามาผมซื้อแน่นอนเนี่ย เพราะว่าดาบเดิมมันเนี้ย ดาบแบบว่าดาบอีหยังวะ เนี่ยผมชอบอันนี้มากเลย เฮ้ยรอ เรื่องที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังก็เรื่องนี้แหละครับ <laughs> เปิดโลกใหม่ของผมเลย Devil Token ไม่สามารถใช้แทนเงินสดได้นะครับ เออ วางแผนใหม่ต้อง เสียเงิน สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ทุกอ่าแปดวัน แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ แน่ๆนะครับ ก็รอกันหน่อยนะครับว่า อ่าพอผมขึ้น อี เอ็กซ์ แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมา test test damage ให้ดูแบบดีๆอีกทีนึงนะครับว่าอ่าพอขึ้น อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ แล้วเนี่ย กับสิ่งที่ผมทำคลิปเจาะลึกไปเนี่ย มันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ผมผมคิดว่า damage มันต่างกันอยู่แล้วแหละ เพราะว่า passive หลักๆ มันก็ เพิ่มความแรงให้ตัวเองอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะอาวุธนะครับ สี่ดาวเนี่ยคือสำคัญเลยนะครับ ทำให้ ตัวเนโรเนี่ย มันเพิ่มอัตราคีในไอ้ slow world นะครับเนี่ย เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม crit damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ยังไงก็ดีฮะเนี่ย passive สี่ดาวนะครับ ถ้าเกิดใครมีประสบการณ์คล้ายๆผมเนี่ยก็คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์พูดคุยกันได้นะครับ ผมก็อยากรู้ว่านอกจากผมแล้วมีเพื่อนๆท่านไหนที่ เป็นเหมือนผมบ้างไหม ผมจะได้รู้สึกว่าเอออย่างน้อยๆเราก็มีเพื่อนที่ประสบปัญหาเดียวกันกับเรานะ เราไม่โดดเดี่ยวเราคือเพื่อนกันนะครับ ทุกคนก็รอกันหน่อยนะครับสำหรับ ตัวเนโรแขนกล อี เอ็กซ์ ของผมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไป test นู่น test นี่ให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เวิร์นเวิร์กันแค่นี้ก็พอนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะ เวิร์นเวิร์อะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเวิร์นเวิร์ละหมดละหมดจริง แล้วก็นี่อ่ะน้องเลดี้สันนรกเดี๋ยวเจอกันนะครับ หลังจากที่ทำเนโร full แล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิป บนเวอร์บนนิดๆหน่อยๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ